การเรียนกรรมฐานเดือนพฤศจิกายน วันนี้ก็ขอแนะนำเบื้องต้นกับบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าลืมว่าตอนก่อนที่สุด ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะภาวนา พระโบราณอาจารย์เคยสอนกันไว้ ว่าให้ใช้กำลังวิปัสสนาญาณก่อน วิปัสสนาญาณเบื้องต้นก็ใช้อย่างอ่อนคือไตรลักษณญาณ ไตรลักษณญาณมีสามอย่างคืออนิจจัง ให้ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงปัญญาหรือสัญญาก็ได้ อนิจจังที่ว่าโลกทั้งโลกเต็มไปด้วยความไม่เที่ยง คนก็เป็นโลก สัตว์ก็เป็นโลกวัตถุธาตุต่างๆก็เป็นโลก รวมความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมตัวกันอยู่ในโลกเป็นของไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และค่อยๆเสื่อมไปในท่ามกลาง ในที่สุดท้ายภายหลังก็แตกสลายที่สุดแต่คนและสัตว์ก็เรียกว่าตาย วัตถุธาตุต่างๆก็เรียกว่าพัง ในเมื่อสภาพของโลกไม่เที่ยงที่เรามีความรู้สึกว่าเที่ยง อย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทและคนทุกคนส่วนมาก เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วไม่เคยนึกถึงวันตาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมีความหลงในร่างกาย ที่ร่างกายจะมีสภาพยืนยงคงทนตลอดกาลตลอดสมัย อันนั้นเป็นตัวอนัตตา ถ้าตัวสภาพความไม่เที่ยงคือการเคลื่อนไปของร่างกายที่เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่ขึ้นทุกวัน จากเด็กเล็กก็แก่ขึ้นมาเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่แก่ขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาว จากความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็แก่ขึ้นมาทั้งวัยกลางคน ทั้งวัยกลางคนก็เข้าถึงคนแก่ จากคนแก่ก็เป็นคนตาย นี่ก็ตามธรรมดาของร่างกายมีสภาพเป็นอย่างนี้ แต่ว่าความรู้สึกของเราไม่ยอมรับ ว่าสภาพร่างกายของเราจะต้องแก่ ในเมื่อจิตใจไม่ยอมรับอย่างนี้เมื่อความจริงมันปรากฏ ความแก่เกิดขึ้นการคล่องตัวไม่มีก็เกิดความทุกข์ นั่นข้อสองในไตรลักษณญาณก็เรียกว่าทุกขังคือความทุกข์ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อมันไม่เที่ยงเราคิดว่ามันเที่ยง แต่เมื่อความไม่เที่ยงปรากฏไม่เป็นที่ต้องการต้องใจของเราเราก็มีทุกข์ แต่ในที่สุดสภาพต่างๆของชาวโลกก็แปรอัตตาคือตายทั้งหมด ในก่อนที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะใช้สมาธิอย่างอื่น ให้ใช้กำลังวิปัสสนาญาณอย่างอ่อนนี้ก่อน อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณเหมือนกันแต่อย่างอ่อนใช้ปัญญาอ่อนๆเมื่อพิจารณาตามความเป็นอย่างนี้แล้วก็มีความรู้สึกยอมรับตามความเป็นจริง เมื่อยอมรับตามความเป็นจริงแล้วก็คิดต่อไป ถ้าสภาพของโลกไม่เที่ยง เป็นทุกข์แปรอนัตตาคือสลายตัวในที่สุดแบบนี้ ถ้าเราคิดว่าเราจะมีชีวิตในโลกต่อไปในการเบื้องหน้า ร่างกายมันตายแล้วเราก็ต้องการเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์กี่ชาติเราก็จะมีพบกับความไม่เที่ยงเป็นทุกข์แปรอนัตตาอย่างนี้ทุกชาติ หาที่สุดของความทุกข์ไม่ได้และการเกิดเป็นมนุษย์ที่หาความสุขจริงๆไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นความสุขความจริงนั่นไม่ใช่ความสุขเป็นความทุกข์ อย่างทรัพย์สินที่เรามีความต้องการเราหามาได้ด้วยความชอบธรรม ได้ทรัพย์มาจิตใจมีความสุข แต่ว่าก่อนที่ได้ทรัพย์มาต้องประกอบกิจการงานนั่นเป็นอาการของความทุกข์ เมื่อได้ทรัพย์สินมาแล้วเราก็ไม่สามารถจะเรื่องทุกข์จริงจังได้คือความแก่ มีทรัพย์มากเท่าไรก็ตามเราก็ไม่สามารถจะหนีความแก่พ้น มีทรัพย์มากสักเท่าไรก็ตามก็ไม่สามารถหนีความป่วยไข้ไม่สบายไปได้ ในที่สุดจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขนาดไหนก็ตามก็ไม่พ้นความตาย ในที่สุดเราเห็นว่าโลกมนุษย์เต็มด้วยความทุกข์อย่างนี้ ก็ใช้ปัญญาต่อไปถ้าเราจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เราจะเกิดเป็นอะไร จะเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหมอันนี้เรามีสิทธิ์เป็นได้ ถ้าเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีเป็นพรหมก็ดีทุกท่านมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ ความเป็นทิพย์ของร่างกายหาความทุกข์ไม่ได้ แต่ความสุขของเทวดาของนางฟ้าหรือพรหมจะมีความสุขชั่วคราว เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นทุกข์ใหม่ พบความทุกข์อีก ดินแดนที่ไปแล้วมีความสุขจะไม่กลับมาทุกข์ก็มีดินแดนเดียวคือนิพพาน นี่การตัดสินใจเพื่อนิพพานเราจะทำยังไงอันดับแรกรู้จักการให้ทาน การนึกถึงการให้ทานเป็นจาคานุสติกรรมฐาน ทานเป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ ถ้านึกถึงการให้ทานนั้นไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมอย่างนี้ถือว่าเราชนะความโลภ สองรักษาศีล ก็เป็นการทรงอารมณ์ให้เยือกเย็นเพราะศีลจะมีได้เพราะสายเมตตากรุณาทั้งสองประการ ถ้าเราขาดเมตตาความรักกรุณาความสงสารจะรักษาศีลไม่อยู่ ในเมื่อเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารอารมณ์เยือกเย็น จิตก็เป็นสมาธิ ศีลก็อยู่ เมื่อศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วสมาธิก็เกิด สมาธิเกิดจากความไม่วุ่นวายของจิต ถ้าเรารักษาศีลห้าได้ความวุ่นวายในศีลห้าประการเราไม่มี ในการทำลายศีลห้าจิตก็เป็นสุข เมื่อจิตเป็นสุขอารมณ์สมาธิก็เกิดความเยือกเย็นของจิตเกิด แต่เมื่อความเยือกเย็นของจิตเกิดก็ตัดโทสะความโกรธค่อยๆตัดลงไปทีละน้อยละน้อยเพราะเมตตาความรักกรุณาความสงสาร หลังจากนั้นก็ใช้กำลังวิปัสสนาญาณเข้าห้ามหันกิเลส การใช้กำลังวิปัสสนาญาณบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต้องค่อยๆใช้ตามขั้นตอน อย่าใช้แบบจู่โจม งั้นการใช้กำลังวิปัสสนาญาณจะของดไว้ก่อนขอพูดการปฏิบัติเบื้องต้น เบื้องต้นที่บรรดาในพุทธศาสนิกชนจะพึงปฏิบัติจริงๆ อันดับแรกก่อนที่จะภาวนา ขอทุกคนตั้งใจระงับนิวรณ์ห้าก่อน คำว่านิวรณ์ห้าประการนี้เป็นโทษหนักสำหรับสมาธิ คือว่าคำว่านิวรณ์พระพุทธเจ้าทรงแปลว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ถ้าขณะที่เราต้องการทำสมาธิถ้ามีนิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งเข้าครอบงำจิต เวลานั้นสมาธิของเราจะไม่เกิด คำว่านิวรณ์มีห้าคือหนึ่งกามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สองความโกรธ ความไม่พอใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่านเกินไป ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าประการนี้ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ยุ่งกับจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานั้นจิตไม่สามารถจะทรงสมาธิได้ แต่ว่านิวรณ์ห้าประการนี้เราจะห้ามหันให้มันตายก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะนิวรณ์สองข้อจะฆ่าให้มันตายได้ต่อเมื่อเราเป็นพระอนาคามี อีกสามข้อจะฆ่าให้ตายได้ต่อเมื่อเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นในตอนต้นที่ยังฆ่ามันไม่ตายก็ไม่สนใจมันก่อนช่วงเวลาเล็กน้อยใช้เวลาไม่มาก เฉพาะเวลาที่เราต้องการเจริญสมาธิ ที่เราสามารถจะชนะได้ในขั้นหนึ่งประมาณ3 นาทีบ้าง5 นาทีบ้าง10 นาทีบ้างก็ตามใจ จำถึงแม้ว่าการชนะจะมีเวลาเล็กน้อยถ้าชนะบ่อยๆความชินเกิดขึ้นไม่สามารถก็ชนะได้หมด วิธีเอาชนะนิวรณ์ขั้นแรกก็ใช้อานาปานุสติ คือว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา คำว่าอานาปานุสติคือรู้ลมหายใจเข้าใจออกขณะนั้นเราไม่ต้องการคิดถึงอย่างอื่นใดหมด ต้องการอยู่จุดเดียวคือรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ขณะใดที่ท่านทั้งหลายรู้เฉพาะลมหายใจเข้ารู้เฉพาะลมหายใจออก เวลานั้นจิตไม่คิดถึงอย่างอื่นแสดงว่าจิตของท่านมีสมาธิ เวลานั้นนิวรณ์ไม่กวนใจ แต่ถ้าต้องการภาวนาด้วยก็ภาวนาควบคู่กันไปก็ได้ ถ้าภาวนาด้วยก็สังเกตว่าเวลานี้เรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานี้เรารู้คำภาวนา โดยไม่มีอย่างอื่นเข้ามาแทรกเวลานั้นจิตของท่านเป็นสมาธิ แต่การที่เราจะชนะนิวรณ์นานๆย่อมเป็นไปได้ยาก แม้แต่ตั้งใจไม่สนใจกับมันประเดี๋ยวนิวรณ์ก็เข้ามาแทรกใจถ้าเราเผลอเป็นของธรรมดา ขณะภาวนาไปก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีประเดี๋ยวก็เข้ามาแทรกคิดอย่างโน้นคิดอย่างนี้เข้ามาแทนอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะกำลังฝึก ถ้ามีความรู้สึกนี้ถ้ารู้สึกตัวขึ้นมาก็เริ่มต้นใหม่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้คำภาวนาใหม่ การฝึกสมาธิเบื้องต้นก็มีเท่านี้ ว่าต่อสู้กับนิวรณ์เรื่อยๆกันไป จนกว่าจะเกิดอารมณ์ชินคือฌาน แต่ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็ขอพูดถึงอารมณ์จบของการเจริญพระกรรมฐาน แต่วันนี้จะจบหมดหรือหมดก็ไม่หมดก็ไม่ทราบ อารมณ์จบมีสี่ตอนคือหนึ่งจบเพราะอาศัยเป็นพระโสดาบัน สองเพราะเป็นสกิทาคามี สามในขั้นของพระอนาคามีสี่อรหันต์ถ้าถึงอรหันต์ก็จบหมด เนี่ยมาจบง่ายๆตอนต้นคือจบในความเป็นพระโสดาบัน เพราะเป็นพระโสดาบันนี่เราเป็นบุคคลที่ได้กำไรมาก ถ้าเราเป็นพระโสดาบันแล้วในการก่อนแต่นั้นมา จะสร้างบาปอกุศลใดๆก็ตามถ้ามีอยู่ไม่จะมากจะน้อยก็ตามเว้นไว้แต่อนันตริยกรรม แต่คนที่มีโทษถึงอนันตริยกรรมนี่จึงฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์เป็นต้น อย่างและทำสงฆ์ให้แตกกันทำพระเจ้าห่อพระโลหิต อย่างนี้ไม่สามารถเป็นพระอริยะได้ต้องลงนรกก่อน ถ้าโทษไม่ถึงอย่างนี้เป็นเพียงบาปธรรมดาเราสามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้คือพระโสดาบันขึ้นไป หากว่าท่านได้อารมณ์ของพระโสดาบันแล้ว บาปต่างๆไม่สามารถจะให้ผลได้คือบาปทุกอย่างเว้นไว้แต่อนันตริยกรรม ไม่สามารถจะดึงให้ท่านเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานได้คือหนีกันพ้นไปเลย อารมณ์พระโสดาบันตามบาลีก็มีสามอย่างหนึ่งคือหนึ่งสักกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามทิรปตะปรามาส ตอนนี้ใช้ทั้งสมถะและวิปัสสนาและศีลควบกันต้องมีควบกันนะ แต่ว่าการใช้กำลังวิปัสสนาญาณตอนนี้ใช้ต่ำมาก ใช้อารมณ์แบบธรรมดาธรรมดาไม่ต้องเครียด ใช้ปัญญากับสัญญาเข้าควบกันคำว่าสัญญาคือความจำปัญญาคือความคิดคือความฉลาดยิ่งกว่าความจำขึ้นไปนิดหน่อย อันดับแรกก็จับเรื่องของสกายทิฏฐิ เป็นสังโยชน์ข้อต้น สกายทิฏฐิของพระโสดาบันกสิทาคามีใช้กำลังต่ำมาก และคำว่าสกายทิฏฐินี่ต้องใช้กำลังสามชั้น คือของพระโสดาบันกสิทาคามีใช้ปัญญาแต่เพียงมีความรู้สึกว่าชีวิตที่มันต้องตาย ร่างกายของเราไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนท่ามกลางและมีการแตกสลายตัวในที่สุด ถ้ามีความรู้สึกมีความเกิดขึ้นเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวในสุดอันนี้เป็นอารมณ์วิปัสสนาญาณ ใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณควบคู่กับสมถภาวนา ถ้ามีความรู้สึกว่าร่างกายที่มันต้องตายอันนี้เป็นสมถภาวนา ถ้าคิดว่ามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนท่ามกลางมีการสลายตัวในสุดคือตายก็เป็นวิปัสสนาภาวนาใช้อารมณ์อ่อนมาก เมื่อมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันไม่มีการทรงตัว มันแก่ไปทุกวัน นอกจากแก่ก็มีการป่วยไข้ไม่สบายมีความทุกข์เข้ามาแทรกทุกเวลา ในที่สุดมันก็ตาย ในเมื่อเรารู้ตัวว่าเราจะตาย จะตายเร็วหรือตายช้าไม่สำคัญ แต่ว่าองค์สมเด็จพระพักวันคือพระพุทธเจ้าให้ทรงคิดว่าความตายจะมีกับเราไว้วันนี้อยู่เสมอ ตามที่องค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ทรงตอบพระพุทธเจ้าว่าข้าพระเจ้าคิดถึงความตายวันประมาณ7 ครั้งเวลานั้นพระอานนท์เป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ยังห่างเกินไป ตถาคตนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่แต่คนเราจะนึกถึงความตายเราก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าตายแล้วไม่มีสภาพศูนย์ ถ้ากรรมที่เป็นกุศลเกาะใจ แล้วก็สามารถไปสู่สุคติคือไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ถ้าจิตสะอาดก็ไปนิพพานได้ ถ้ากรรมที่เป็นอกุศลเกาะใจก่อนตายก็ไปสู่อบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง อันนี้มานึกถึงความตายแล้วก็นึกถึงหาที่พึ่งก่อนจะตายหาที่พึ่งก่อน นั่นก็คือตัดความสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ทำจิตน้อมยอมรับความดีของท่านเพราะคิดว่าพระเจ้าดีแบบไหนต้องใช้ปัญญาคิดตาม ให้ใคร่ครวญด้วยกำลังของปัญญาเสียก่อนหาความดีพระพุทธเจ้าให้พบ หาความดีของพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พบ หาความดีของพระสงฆ์ให้พบด้วยปัญญา ถ้าเชื่อเฉยๆเป็นนโมกทาอาจจะถอยหลังได้ ตอนนี้เราจะหาความดีพระพุทธเจ้าก็หาส่วนกลางๆตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในโอวาทปาติโมกข์ข้อแรกว่าสัพพปาปัสสะกนังว่าท่านทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทุกอย่าง สองกุศลสูปสมทา จงทำแต่ความดี สามพระจิตตปริโยทปันนังจงทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส พระองค์ทรงยืนยันไว้เอตังพุทธานาสาพนังพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างนี้เหมือนกันหมด ในเมื่อพิจารณาว่าพระเจ้าแนะนำให้ละความชั่วทุกอย่างเพราะความชั่วเป็นเหตุแห่งความเร่าร้อนของจิตเป็นความทุกข์ ความดีเป็นเหตุแห่งความสุขของจิตใจ การทำจิตผ่องใสการตัดสอนผ่องใสจากกิเลสคือหมดการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะพระนิพพานมีความสุขที่สุด ในเมื่อใคร่ครวญว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมดีพระอริยสงฆ์ดีก็ยอมรับนับถือท่านในความจริงใจ อย่างนี้เป็นการตัดสังโยชน์ข้อที่สองคือวิจิกิจฉาสงสัยในพระไตรสรณาคม ที่ว่าเราได้สองข้อ ต่อไปก็ตัดสังโยชน์ข้อที่สามเพื่อความเป็นพระโสดาบัน สังโยชน์ข้อที่สามคือศีลปตปรามาส คำว่าศีลปตปรามาสก็หมายความการรักษาศีลไม่แน่นอน ไม่มีการทรงตัวศีลดีบ้างศีลขาดบ้างหรือก็มีศีลเดี๋ยวก็ไม่มีศีล ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็เรียกศีลปตปรามาสแล้วก็ตัดข้อนี้ทิ้งไป เอาความมั่นใจทรงกำลังจิตให้แน่นอนว่าศีลห้าประการเราจะทรงให้ครบ คือหนึ่งเราจะไม่ฆ่าสัตว์ด้วยการตั้งใจฆ่า สองจะไม่ลักไม่ขโมยของใคร สามจะไม่ก่อเวรก่อกรรมทำลายความรักของบุคคลอื่น สี่จะไม่กล่าววาจามุสาวาทห้าจะไม่ดื่มสุราและเมรัย เมื่อตั้งใจอย่างนี้ก็ตั้งใจงดถ้างดด้วยความจริงใจด้วยความมั่นใจว่าศีลห้าทรงตัว คือรวมความว่าสังโยชน์ทั้งสามประการของท่านครบ คือหนึ่งสกายทิฏฐิ รู้จักว่าชีวิตที่ต้องตาย สองวิจิกิจฉาตัดความสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ถ้าสามศีลปตปรามาสรักษาศีลครบถ้วน ถ้าทำได้จริงๆไม่เคลื่อนไหวอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงยอมรับว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน นี่การใช้กำลังปัญญาไม่สูง คือไม่ต้องสูงนักเอาแค่ตามขั้นตอนของความเป็นพระอริยเจ้าจะได้ไม่หนัก ตอนนี้ถ้าเป็นพระโสดาบันถ้ามีศีลห้าบริสุทธิ์ เรียกว่าโสดาบันขั้นสัตตคตุงพระโสดาบันนี่มีสามขั้น คือเอกวิชีโกลังกุละสัตตสตุปรมะ ขั้นสัตตสตุงนี่ถือว่ามีบารมียังอ่อนมาก แต่ว่าอบายภูมิก็ไม่สามารถจะรบกวนเราได้ ถ้าบำเพ็ญบารมีได้แค่นี้เราก็ตาย เป็นนั้นว่าไม่ต้องตกอบายภูมิเพราะบาปตามไม่ทัน แต่ว่าต้องเกิดมาบำเพ็ญบารมีอีก7 ชาติจึงจะไปนิพพานได้ นี่ถ้ากำลังใจของท่านละเอียดขึ้นไปนอกจากมีศีลห้าบริสุทธิ์ก็มีกรรมบท10บริสุทธิ์ด้วย ในเมื่อมีกรรมบท10บริสุทธิ์ด้วยท่านเรียกว่าโกลังโกละพระโสดาบันขั้นโกลังโกละ โกลังโกละมีบารมีสูงกว่ามีจิตละเอียดกว่า ถ้าตายจากความเป็นคนก็เกิดเป็นคนอีกสามชาติเป็นพระอรหันต์ ถ้ากำลังใจสูงกว่านั้นที่เรียกว่าเอกวิชี เอกวิชีนี่ก็มีกำหนด10ควบศีลห้าเหมือนกันแต่มีกำหนด10มั่นคงมากไม่ต้องระวัง ศีลห้าก็ดีกำหนด10ก็ดีไม่ต้องระวังคือว่าเราไม่ต้องรักษาศีลศีลรักษาเรา แต่หมายความจะไม่พลาดกันแน่ที่เรียกโกเอกวิชี อย่าถ้าทำถึงอย่างนี้ท่านบอกว่าเกิดตายจากความเป็นคนเกิดเป็นคนอีกชาติเดียวเป็นพระอรหันต์ปณิพาน คือรวมความว่าวันนี้อันดับแรกก็ขอแนะนำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเบื้องทุกท่าน ให้ใช้กำลังสมาธิเบื้องต้นคือพระโสดาบันกับสกิทาคามีนี่ใช้กำลังสมาธิไม่สูง ใช้กำลังสมาธิอย่างสูงในขั้นเจริญวิปัสสนาญาณอย่างมากก็ไม่เกินปฐมฌานคือฌานที่หนึ่ง เอาใช้กำลังเบามาก ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าพระโสดาบันมีกำลังสามคือตัดสัญญาณได้สามคือหนึ่งสกายทิฏฐิ แต่ก็เป็นสกายทิฏฐิของพระโสดาบันสกิทาคามี คือมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย และก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าก่อนจะตายชีวิตเป็นของไม่เที่ยง เมื่อเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแปรปรวน ในท่ามกลางคำว่าแปรปรวนก็หมายความว่าแก่ไปทุกวัน นอกจากความแก่ก็สิ่งที่มีแทรกเข้ามาคือความป่วยไข้ไม่สบาย มันก็ทำให้ร่างกายแปรปรวน แล้วก็มีอีกประการหนึ่งทางด้านจิตใจก็ในเมื่อมีความปรารถนาไม่สมหวังจิตใจก็เรรวนร่างกายก็แปรปรวน การพัดพรากจากของรักของชอบใจเข้ามาแทรกอันนี้ก็ทำให้จิตใจเรรวนเหมือนกันแปรปรวนเหมือนกัน และในสุดร่างกายก็มีความตายในที่สุด การใช้ปัญญาอย่างนี้ชื่อว่าเข้าตัดสกายทิฏฐิเบื้องต้นของพระโสดาบัน และบริการที่สองย้ำอีกทีหนึ่ง ตัดสังโยชน์ข้อที่สอง ไม่สงสัยในความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ คำว่าไม่สงสัยนี้ต้องใช้ปัญญา อย่าเชื่อเฉยๆถ้าเชื่อเฉยๆไปที่โมกขประทานน้อมใจเชื่ออย่างนี้พลาดภายหลังได้ ต้องใช้ปัญญาเข้าพิจารณาจริงๆว่าพระพุทธเจ้าดียังไง พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีตรงไหน พระอริยสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีตรงไหนนี่ต้องใช้ปัญญาเองนะ เมื่อมีความมั่นใจในความดีของท่าน ก็ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ต่อไปก็รักษาศีลห้ากับกรรมบถ10ให้บริสุทธิ์ ถ้ารักษาศีลห้าเฉยๆบริสุทธิ์ไม่มีกรรมบถ10เป็นพระโสดาบันขั้นสัตตะขัดตรงขั้นอ่อนมาก แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ถอยหลัง ตอนนี้เมื่อใช้จิตกำลังวิปัสสนาญาณใคร่ครวญสังโยชน์ทั้งสามรายการอย่างนี้เพื่อตัดสังโยชน์ เมื่อคิดว่าหนึ่งเราตายแน่ยอมตาย สองก่อนจะตายนึกถึงพระไตรสรณคมเราไม่ตกนรกแน่เกิดความมั่นใจ รายการที่สามเราจะควบคุมกำลังใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์อย่างนี้ไม่ถอยหลังลงอบายภูมิแน่ ถ้าสร้างความมั่นใจเกิดอย่างนี้ต่อไปก็บรรดาท่านพุทธศาสนาก็เริ่มทำสมาธิ สมาธิคือฝึกความตั้งใจฝึกการทรงตัวของจิตให้จิตทรงตัว เวลาฝึกทำสมาธิก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ให้ใจเข้ายาวก็ดีให้ใจเข้าสั้นก็เข้ายาวก็ดีก็รู้อยู่ เมื่อรู้ลมหายใจก็ออกแล้วก็ใช้คำภาวนาควบจะใช้คำภาวนาแล้วไม่ใช้คำภาวนาก็ได้ ถ้าจิตใจมันวุ่นวายคิดมากฟุ้งซ่านมากก็จงอย่าใช้คำภาวนาควบ เอาแต่แค่รู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าจิตใจไม่วุ่นวายมากนักก็ใช้คำภาวนาควบ สำหรับคำภาวนานี่ท่านพุทธบริษัทอาตมาไม่จำกัดให้ท่าน เพราะทุกคนสามารถจะภาวนาอย่างไงก็ได้ตามใจชอบ ก็ถือว่าไม่ผิด ในบทอิติปิโสทั้งบททั้งสามห้องเอาคำใดคำหนึ่งก็ได้ภาวนาตามใจชอบของท่านมีผลทั้งนั้น แต่ว่าถ้าบังเอิญท่านไม่เคยภาวนามาเลยขอแนะนำให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธก่อน เพราะว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน คำว่าพุทโธเป็นการนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติอนุสติแปลว่าตามนึกถึง เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ แต่ถ้าบังเอิญท่านยังไม่สามารถจะตัดสังโยชน์ได้ ยังไม่สามารถทำจิตเป็นฌานสมาบัติได้ อาจจะเป็นแค่กินว่าคิดว่าเวลานี้เรามีพุทโธเป็นที่พึ่ง พุทโธคือพระพุทธเจ้า การภาวนาว่าพุทโธก็ไม่ใช่ทั้งวันเวลามีกิจการงานก็ทำการงานไป ถ้านึกขึ้นมาได้ก็ภาวนาเวลาภาวนาจะไม่นั่งสมาธิก็ได้ทำงานอยู่ภาวนาก็ได้ หรือว่าถ้าเรามีภาระมากไม่สามารถจะนึกได้ในเวลาอื่น ก็ใช้เวลาก่อนหลับ เวลาก่อนหลับถ้ามันเหนื่อยมากๆไม่สามารถจะนั่งได้ก็ไม่เป็นไรนอนก็ได้ เมื่อศีรษะถึงหมอนนึกในใจตั้งนะโมสามจบ นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้ว ก็ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธด้วยความจริงใจด้วยศรัทธาแท้ จะใช้เวลาสัก3 นาทีหรือ5 นาทีก็ตามใจชอบแต่ไม่ควรจะตั้งเวลา เอาแค่จิตสงบถ้าจิตมีความวุ่นวายเราก็เลิก ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททำได้อย่างนี้ทุกวันขึ้นชื่ออบายภูมิก็ไม่ถึงท่านเหมือนกัน เพื่อการนึกถึงชื่อพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไปสวรรค์นับไปถ้วนตามที่เจ้าทรงตรัสกับอธินกะปุพกพราหมณ์ ในเมื่ออธินกะปุพกพราหมณ์ถามพระเจ้าว่าพระสมณะโคดม คนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ ตายแล้วไปสวรรค์มีไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ คนที่นึกถึงชื่อตถาคตอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ ตายแล้วไปสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกฏอย่างลูกชายของท่านคือลูกชายของเขานึกถึงชื่อพระเจ้าต้องการให้ไปรักษาโรค แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปกำลังนึกถึงอยู่อย่างนั้นเขาก็ตายเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทพูดมาพูดไปก็หมดเวลาพอดี ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายหันหน้าไปหาพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน